เก็บ สะสมมา1 ปี วันนี้มาแกะออมสิน เลยจักบาท พาขึ้นแนนทวะ ที่บ่ได้เอา คอนมาขอด ปกติเปิดทั้งไหนเนี่ย ต่างลึก โอ้โหมาแล้ว ลองนับกันเบิ่งบัดนี้เรียนล้วนๆเรียนล้วนๆเลย